ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ไอ้นุ๊กจะหายไปตลอดกาลโอ้ยทุกคนครับช่วยกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งหลายทุกคนนะขอร้องอ่ะผมไม่อยากหายไปทุกคนผมไม่อยากอ่ะไอ้นุ๊กโอ้ยทุกคนไม่กดไลค์อ่ะทุกคนกดไลค์หน่อยเดี๋ยวผมจะให้นุ๊กกลับมาภายใน3 2 1โอ้ยกลับมาแล้วโอ้โหทุกคนขอบคุณที่กดไลค์คนนะครับผมโอ้ยเกือบตายแล้วไง นี่ลงอินเทอร์เน็ตโจว่าอย่างไงแล้วอะไรฟังเลยดิจะฟังเรื่องอะไรอ่ะ อะไรคนตกปลาอยู่ยุ่งนะเพื่อนเอ้ยทำใจกับมีปลามาโผล่ที่ไง พูดถึงปลาแล้วจะไล่ฟังนะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วทำไมลุงยังหนุ่มๆนี่นะโจเฮ้ยไอ้นี่เป็นคนสมบัตินี่ว่าอ๋อใช่ไงเฮ้ยผมเป็น FC เลยครับผมหนังทุกภาคสนุกมากเลยโอ้ยขี้โม้ก็บอกให้ฟังโอเคให้ฟังหน่อยแล้วต่อกันเลยนะโจก็เรื่องต่อไปนี้ก็คือมันไม่เป็นปลาปีศาจปลาปีศาจนั้น มันจะเฝ้าสมบัติเอาไว้อยู่ซึ่ง สมบัตินั้นฉันต้องการมานะแล้วมันคือสมบัติอะไรอ่ะฉันเรียกว่าอาหาร100 ปี อาหาร100 ปีโอ้แล้วไม่บูดเหรอนั่นแหละอาหารนั้นสามารถบ่มได้นานยิ่งนมมันยิ่งอร่อยตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วที่ต้องไปเอามันมาไปเลยฉันเลิกนายฮะผมตกปลาอยู่ผมเป็นไร แล้วคิดว่าเป็นตำนานมีจริงเหรอ ดูด้านซ้ายสิมันตุ What the hell มันโตน่ะเฮ้ยนั่นแหละราชาปลาถึงแล้วเอ้ยราชาโปรไม่ใช่ราชาโปรราชาโปรราชาโปรอะไรพอเลยนั่นแหละใช่เธอไปเก็บกู้อาหารโบราณนั้นมาให้ฉันได้ไหมฉันเนี่ยจะลองลิ้มรสชาติเฮ้ยผมอยากลองมั่งอ่ะเฮ้ยอยากลองมั่งอ่ะ อะไรก็โตเนี่ยฮะเฮ้ยก็ตกปลา เดี๋ยวเขาว่าตรงนั้นมีเพชรด้วยแหละว้าวมีเพชรด้วยอ่ะโอ้ยไม่บอกผมแต่แรกอ่ะช่วยเลยโอ้โหไม่เห็นเงินจริงเลยแน่นอนอยู่แล้วเอาล่ะโอ้มีของเนี่ยนั่นแหละเรื่องสิ่งช่วยเธอได้ในตอนนี้นะ ไอ้พวกปลากระจอกเอ้ยเจอตัวเนี่ย บอกเลยไม่พลาดโพสกับน้องเอิร์ธเลยหรอโอเคเอาล่ะว่าแต่ชุดเกราะเพชรเหรอใช่ไอ้พวกเนี่ยมันมีความสามารถในการแบบว่าซัดแซะบอกว่าเกาะเก่งมานะงั้นเหรอโอเคงั้นผมคงต้องครับเลยสินะ นั่นไม้บ้านใครอ่ะน่าเอามาก่อนคืออย่างน้อยก็แบบพอเป็นไปเรือได้ใช่ไหมล่ะก็แบบพอได้แหละได้แหละ ผมไม่เกี่ยวนะครับไอหมีอะฟังครับเอ้ยผมไม่ทำทำครับใช่นะเดี๋ยวพอรวยเดี๋ยวจะเอามาซื้อคืนแบบ100 เท่าเลย โอเคมา เรือมา let's go อาชาอาชาปูไปเลย let's go โอ้โหมันอะไรวะน่ะ โอ้น่ากลัว ฮัลโหลครับพี่ไปรอหน่อยฮัลโหล ฮัลโหล พี่ครับพี่ เฮ้ยโอ้ what the fuck ตัวอะไรเนี่ยโอ้โอ้ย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 เดี๋ยว จอดกันเลย มานี่มาพี่คาปิบาร่าฉันลงนั่นเองสอยเอาสอยสบายเฮ้ยโอ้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 สอยสบายนี่ว่ะสวย มาเถอะมาเถอะ ก็ไม่ได้ยากนี่วะ Let's go โอ้ยเอาละกระจกพวกนี้ฉันจัดการได้นอนเลยเอาละเอ้ย เฮ้ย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 รู้ละรู้ละรู้ละ ออกไปออกไปโอ้ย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 มันรู้แล้วมันสู้ยังไง เราสู้ยังไงโหมันตีโลมาก อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้โอเคอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยเอ้ยเอ้ย ใช้ประหยัดหน่อย เดี๋ยวเรือเรือ เรือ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 โอ้ไอ้เจ้าหัวปลาช่วย เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรเขาเรียกว่าเรือคู่ใจเรือคู่ใจเรือคู่ใจ โอ้ยไอ้มันพุ่งโอ้ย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 ไอ้พวกนี้ อย่าฉวยโอกาสโอ้ไอ้คนดีไว้โอ้ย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 มันตี หน้าตาโอ้มีหน้าให้กรอบเพชร มันมาแล้วนี่แหละนี่คือราชาปลาเขียว มันเขียววะซอสเขียวเหรอ โอ้โหโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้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  ย มันพุ่งแล้วพุ่งได้แล้วยังไง วะไอปลาตาเขียวเอ้ยนึกว่าซอสถั่วเหลืองอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไอเจ็ดกกเอ้ย ปลาผมฝูงเลย โอเคอีกแค่ ฮึบ นิดเดียวเราต้องเก็บกระสุนอีกแค่เซตอึ๊บโอเค สองสุดท้ายอึ๊บ อ่ะไอเจ้าปลาเดียวเอ้ยเหลือตัวดีกว่าช่ามดีกว่า ขอเก็บตัวไปหลังเอาละฉันพร้อมแล้วเอ้ยมาเรียกว่าราชาปลาคิดเก่งๆแล้วเลยอ่ะ โอ้ตัวโคตรใหญ่ฮัลโหลเดี๋ยวพี่ เพชรฟรีว่าไงพี่ทำอะไรผมพี่ทำไงผมได้พี่เอ้ยเดี๋ยว ทำอะไรผมโอ้ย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 เดี๋ยวโอ้มันตีรู้มากเลยเดี๋ยวเอาอีกรอบดิ ขออีกรอบหนึ่งเร็ว อะไร ทำอะไรฮะไอ้ตัวอ้วนเฮ้ย ทำอะไรได้ฮะทำอะไรฮะ ทำอะไรกระจอกอยู่เลยฮะโอ้ยมันโหดจริง เล็งยิงเป็นไงสู้เหรอฮะ มีโล่ มีโล่โอ้มันตีโล่จริง เฮ้ยจุบโอ้ยเขาแค่ไม่ได้เลย บ้าจริงบ้าจริงเฮ้ยผมมันเขาแค่ไม่ได้เลยเฮ้ยเชี่ยบ้าจริงโอ้โหเราต้องเอากันโล่ด้วยเหรอได้มาดิมาดิฉันมีโล่เอ้ยอันตามร่างแก ทำไม่ได้ฮะฮะฮะ โอ้ยโอ้ย จะพังจะพังโอ้ยโอ้ โหบ้าจริงโหรู้จักนี่ขนาดป้องกันยังโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหไอ้พวกนั้นปล่อยแบนไม่ได้ดิเราต้องล้างเผ่าพันธุ์มันไม่งั้นมันจะแบบ โผล่ขึ้นมาจากนรก สู้ มา แล้วกันแล้วก็ตี เรียบร้อยโหทีนี้สมัยกำลังซีเนี่ยอาหาร100 ปีหน้าตาจะเป็นยังไงวะโอ้นี่เหรออาหาร100 ปีเพราะว่ามันคือ ฮะ ชีส100 ปี มีแบบเขียวมีเนี่ยโอ้ โอ้ เกมบอร์ดก็ได้ ไม่เหม็นป่าตายเหรอชีส100 ปีอ๋อชิมดีกว่าโอเค อันมีเขียวกับอ๋อโอเคเดี๋ยวก่อนกินนะครับ โอ้โห อร่อยเฮ้ยอร่อยมากแต่อันเขียว กันใจ ไม่อร่อยเลย ใครกินไม่ใช่ตัวหนึ่ง เอาละเอาไปคืนให้ดีกว่า เอ้ย ลูลิน่าโจไอ้นูบไอ้หมีหอมแล้วโอ้ย หุ้ยชีส100 ปีใช่ปะเพื่อนรู้ได้ไงอ่ะโหกลิ่นโคตรแรงเลยเหรอ โอ้ยปากเหม็นปากเหม็น โอ้นี่แหละชีส100 ปีเอาทุกคนไปชิมดีกว่าชิมเลยผมจะสีเขียวสีเขียวน่าสนใจ น่าสนใจเลยงั้นชิมนะครับผมไปก่อนนะเอาเดี๋ยวก่อนสิมากกว่านี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะ ไม่อร่อยเลย นั่นแหละเราจะไปเอ้ยราชาปลาลูกกระจอกโอ้ยไผ่ละเอานี่ไปทิ้งเนี่ยเอ้ยเหม็นอร่อยเลย